สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่แป้งและแก๊งเพื่อนกลับมาอยู่กันในเกม Among Us นั่นเอง
อยาก
ซึ่งในครั้งนี้นะคะ พวกเรามาในโหมดเกมใหม่ค่ะ เขาบอกว่า Among Us เนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็จะเล่นฆ่ากันตามปกติใช่ไหม แต่วันนี้นะเราดาวน์โหลดตัวเกมที่แบบว่าสามารถเป็นฝาแฝดกันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นแฝดสองหรือว่าแฝดสามคราวนี้งงแน่ๆทุกคน
น่ากลัวมาก
ไม่แน่นะว่าแป้งอาจจะกลายเป็นจูบิหรือว่าอาจจะกลายเป็นมาสเตอร์ก็ได้ฉันจะแฝงตัวเนียนๆไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นฆาตกรตัวไหนกันแน่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลย
อยากเป็น
ผีดิวะอยากเป็นผีดิวะ ไอ้ ใครวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย นามัสเต
Okay.
โอเค ไหนวะไอ้กอนหลุดไปแล้ว
ไม่ report ไปได้ไงนึกว่าจะ report ไม่ขึ้น
เฮ้ย
ใครฆ่าซีบิง
โอเค
ใครฆ่าซีบิง
ใครบางอาจ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยแต่ผม
อีกร่าง
แรกที่ reactor
แล้วแล้วคุณไปเจอตรงไหน
เจอที่ไหน
อยู่ขวาล่างเลยครับ
ขวาล่าง
ขวาล่างจะบอกว่าแป้งเนี่ยบริสุทธิ์มากเพราะว่าแป้งอยู่ทางซ้ายทางฝั่งปั๊มมือแสดงว่าขวาล่างเนี่ยไกลมาก
ผมก็อยู่ซ้ายครับผมไปไอ้นี่เนี่ย
ผมก็อยู่ตรงปั๊มมืออ่ะ
หนูอยู่ห้องไฟ
เวทอยู่ผมเห็นวิ่งลงไปกับใครแวบๆอ่ะผมดูไม่ทันไหมแก
ใครวะ
แต่เมื่อกี้สามารถยืนยันให้ชาโม่ได้เพราะว่าพี่ชาโม่เนี่ยอยู่สองตัวมีตัวหนึ่งเดินมาก่อนและอีกตัวหนึ่งเดินมาตาม
ผมผมคือตัวแรก
ต้องมาตัวไหน
โอเคงั้นโหวตตัวแรก
อ่ะ
เอาเดี๋ยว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 ผมหมายถึงว่าผมอยู่ถึง reactor คนแรกแล้วมีไมกี้อ่ะไม่รู้ไมกี้ไหนอ่ะมาเจอผมใช่ไหม
แล้วไอ้คอร์สข้างบนไอ้คอร์สข้างบน
ใช่ใช่
เออ
ผมครับผมผมผมเข้าไป reactor ด้วย
อ่ะพี่กิตชัวร์
เอ้า
เฮ้ย
ชัวร์
แล้วตะเดี๋ยวก่อนแล้วตะกิดตัวไหน
คุณ warp มาไงลงท่อมาแล้วโผล่ขึ้นมาแน่นอน
warp มะเขืออะไรผมก็เดินตามพวกคุณพวกคุณไม่เห็นกันหรอก
แล้วเกี่ยวอะไรกับมะเขือล่ะ
เขาจะด่าคุณไงแต่เขาไม่กล้าพูด
หนูคือสีแดงครับ
สีแดงกับสีเขียวเนี่ยสองตัวเนี้ย ต้องมีใครสักคนหนึ่งเป็นฆาตกรชัวร์
เฮ้ยคุณมั่วอีกแล้วผมว่าเซบิงตัวนั่นแหละ
นะครับ
อย่าปรับปั๊ม
ผมว่าแฝดเซบิงเนี่ย
ทำไงดีอะทุกคน
ผมว่าสีเหลือง
ว่า
สีเหลืองไหนวะโอ้ยสีเหลืองไม่ใช่มั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินไปพร้อมพวกคุณไปทำ reactor นะเว้ย
ใครเป็นใครวะงง
หนูคิดว่าไม่รู้อ่ะเพราะว่าหนูมาทีหลัง
ปังตัวไหนหรอ
เอ้าปังมาทีหลังปังแอบฆ่าใครหรือเปล่า
ไม่ได้แอบถ้าแอบเดี๋ยวหนูบอก
โอเค
ปังคือสีเขียวใช่ไหม
หนูคือชาโมคุง
เอาจัดไป
ไอ้ฉันไม่บอกสีเขียว
เอ้าเขียวไหนอะ
ผม skip ก่อน
นัว
เอ้า
นัวนัว
นัวฉันนัวฉันนัวเขียวอ่ะ
คุณนัวเหรอเนี่ย
มันมีเขียวนึงมันมีเขียวนึงไม่ได้มารวมกลุ่มมันแน่นอน
คุณแย่มาก
ผมว่าสักเขียวนึงนั่นแหละ
คุณนัวคุณแย่มาก
คุณก็รู้ว่าเขียวอ่ะมันมีพิรุษ
อ่ะจับตาดูเขียวกัน
อะไรวะเรานี่ไม่มีพิรุษนะใครมันมีพิรุษขนาดนั้นวะแซงทำ quest กัน อุ้ย อ่ะประตูปีสเอ้ยเน่าไปเลยเฮ้ยมีคนตายเหรอ
ทุกคน
โอ้โห
ทุกคนฟังหนูนะ
บานเบิก
สีเหลืองฆ่าเพื่อน
ทำไม
เฮ้ย
เฮ้ยสีเหลือง
พี่กิตฆ่าเพื่อน
พี่กิต
แล้วยิ่งไร
คนอย่างนี้
ใช่ตะกิดเหรอ
หนูไปข้างในใช่สีเหลือง
พี่ทำงานอยู่ข้างใน
ไม่จริงอ้าวแล้วพี่หายไปไหน
พี่ทำงานอยู่ข้างในใช่พี่เข้าไป
อะไรวะอะไรวะเนี่ย
เอาไปเลย
คือยังไงทำคือทำงานล้างท่อ
ผมเป็นพนักงานล้างท่อครับ
ล้างท่อเอาให้สะอาดไปเลย
โอ้โห
ไม่เนียนนะ
ผมเศร้าใจมากเลยครับ
อืมเอ้ยใครฆ่าแฝดหนู
เฮ้ยชาโมคุงโหลดปวดช้า
หนูโหวตไปแล้วพี่หนูโหวตไปแล้วหนูโหวตไปคนแรกเลยแต่มันบัก
อ้าว
ชาโมคิดนานเกิน
มันดีเลย์ดีเลย์
เอา มันบั๊กหรือเปล่า
มันบั๊กพี่หนูโหวตตั้งแต่ตอนพี่พี่พี่โอปอพูดแล้วพี่โอปอพูดว่าสีเหลืองปุ๊บหนูโหวตเลย
คุณเร็วน่ะ
ผมปิดห้องไม่ทันผมเซ็งมากผมปิดห้องไม่ทัน
โอ้โห
บายพี่เกด
เฮ้ยคนโหวตมาเซอร์ด้วยว่ะ
เฮ้ย
มีคนโหวตมาเซอร์ว่ะ
มีคนโหวตดูว่ะพี่
ใครใส่หนวกวะ อืมไม่รอตั้งยี่สิบวิเอเวน อู้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยไม่ไวยังวะ งานไวอ่ะพวกคุณ อุ้ย จะเข้าเข้าไม่ได้ ทำ เอ้ยยังไงดี เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย ใช่หรอวะ ไวจัด โอ้โหตาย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  ตาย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  ฆ่าไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้คุณจะปิดประตูดิวะ คุณปิดประตูแล้วผมทำไง ตะกิ๊กไหม อะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย ไปไป ต้องได้ดิวะต้องชักกระดูบละ เฮ้ยเยี่ยมอยู่เยี่ยมอยู่ เอ้าเป็นกรรม ตู้ปิดน่ะ เอ้ยเอ้ย เฮ้ยโลโล
ทุกคนคะ
ทำไมครับ
ปางคิดว่านะคะสีเขียวเป็นคนทำค่ะ
ใช่คิดเหมือนพี่เลยน้องปาง
อะไรวะ
เพราะว่าพี่อ่ะหายไปอ่ะ
ผมเห็นชาโม่เดินเชิญคนชื่อชาโม่เดินไปตรงศพแล้วก็ไม่เห็นกดโหวตเลยเลย
จริงเหรอน้องปางอะนะ
มันไม่โหวตจริงนะ
ชาโม่
หนูไม่เห็นศพนะพี่แต่ว่าหนูจับตาดูพี่สองคนอยู่นะพี่มาสเตอร์เกมเมอร์สองคน
เฮ้ยพี่ไม่ได้เป็น
ก็ใช่ไงหนูก็เลยคิดในใจว่าถ้าเกิดว่ามีคนหายไปอ่ะ
อ้าว
เดินมากับสีเขียวแล้วอยู่ดีสีส้มก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ใช่ไหมสีเขียว
สีส้มมาช้าตอนแรกอ่ะ
เออ
สีส้มอ่ะ
แต่สีส้มไม่ไม่ยอมโหวตนะ
พูดบอก
อ่า
ศพเลยนะพี่
ไม่ยอมโหวต
อ่าปาปาน้องปางปา
ไม่หนูไม่ได้ทำนะ
น้องปาง
ลอยลอย
พี่หนูไม่ได้ทำหนูไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
พี่หนูไม่ได้ทำ
หรือเปล่า เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอ้าคอมสบูทาดบ้าแล้วชิมแล้วพี่
สุยอ
สู้ยอ
สุยอ
หนูบอกพี่แล้ว
แล้วคือทุกคนเขาพูดกัน
report ทำไม
ทุกคนพูดกันว่าสีเขียวแน่นอน ปวดหัวเลย
แล้วคือหนูเชื่อพี่เจตอนแรกไง
ทุกคนบอกว่าเชื่อสีเขียวแน่นอนแต่โหวตฟาง
น้องปางพี่ขอโทษ
ปางพี่ขอโทษ
พี่เจอะ
ชั่ว
พี่คงยังมองเลยวะตอนนี้ไม่ไหวละ
ผมจะมองเลยเหรอพี่ใจเย็น
ตะกี้แม่งปิดประตูได้แบบสุดยอด
โอ้แม่ง
โคตรแย่เลยอ่ะพี่แกล้งหนูปะเนี่ย
ผมหลบเลย
แล้วเจบอกว่าเนี่ยอยู่กับสีเขียวตลอดเลยอ่ะชาโม่
พี่เจเป็นฆาตกร
กัน